โอเคครับขออภัยครับ
อ๋อนางเมฆขลาเหรอลูกโอเคลูกนางเมฆขลา นะคะนางเมฆขลานะคะอ่อนช้อยมากนะคะ อ่ะโปรดสังเกตข้างล่างลูกชุดนี้ทำมาจากอะไรลูก
น่าจะเป็นอุปกรณ์หาปลานะครับ
ใช่อุปกรณ์หาปลา
ชายกระโปรงนะครับ
แล้วก็แผ่นซีดีวิบวับนะคะเป็นเพชรนะคะ
ส่วนมงกุฎน่าจะทำมาจาก ลังนะครับลังกระดาษลังนะครับ
ใช่
พ่นด้วยสีฟ้า
ส่วนตรงช่วงอกและเอวน่าจะเป็นอุปกรณ์จักสานชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะน่าจะเป็นหมวกไหมลูกเท่าที่ดูโอเคนะคะ
น่าจะเป็นหมวก ครับ
อันนี้ระดับชั้นม.4/2 เมฆขลาล่อแก้วนะคะ เป็นชุดที่ประดิษฐ์ด้วยความสามารถนะคะ ดังของคุณตานะคะน่าจะหมดแล้วนะคะ
โอเคห้องต่อไปนะ4/3นะครับมาในชุดของสุพรรณมัจฉานะครับ สังเกตดีๆนะครับสังเกตหางนะครับ
โอ้โห ชุดสุวรรณมัจฉานะคะมีหางที่ ยาวมากเลยนะคะ ประดิษฐ์ด้วยอุปกรณ์ที่เราคุ้นเคยนะคะเป็นชนิดของถุงพลาสติกนะคะ
ถุงพลาสติกนะครับ
แล้วก็มีการฉีดพ่นสีเพื่อความสวยงามนะคะ ส่วนในเรื่องของความวิบวับเป็นเพชรนะคะประมาณ200กะรัตนะคะเพชรที่อยู่ล้อมรอบตัวนะคะ
น่าจะทำมาจากแผ่นซีดีเหลือใช้นะครับ
ใช่ นะคะเป็นเพชรที่ประดิษฐ์ขึ้นได้นะคะระดับชั้น 4/3 นะคะ นางสุพรรณมัจฉาค่ะ ส่วนช่วงชฎานะคะจะทำมาจากนะคะ กล่องพัสดุนะคะก็คือมาจากบริษัททั้งเพอรี่ทั้ง J&T นะคะที่มาส่งให้กับนักเรียนในโรงเรียนของเรานะคะกล่องพัสดุค่ะ 4/3